สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมปี สองห้าหกห้า น้ำมาเยอะกว่าเก่า เมื่อวานที่ ยี่สิบ ก็เมื่อวานนี้ก็มาถ่าย แต่ว่าน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้ นี่น้ำแดงหมดแล้วครับ วันนี้คนมายกกระดุ้งกันเต็มเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ หมานเนาะวันนี้มีคนมันหมาน มาเต็มห้วยเต็มห้องเลยน้ำ เต็มเบิด นี่หนทาง เมืองน้ำนะครับ เต็มหมดแล้ว อันนี้ห้วยเสียว
นี่ของเขามันลุกเลย
โอ้
โอ๊ะไม่ได้เปลี่ยนกระดุ้งเลยกระดุ้งขาด ออกมากออกกระดุ้งขาดติดมาก ขาว
ของยี่มน
เอาบ้านเรา ยกคนแบบเพื่อน บ่แต่ติดเป็นคือเปล่ากระดุ้งพูน โอ๊ย ลุกซ้ำ หน่อยเจ้า
โอเล่โทรหาอยู่ว่ามันขึ้นใหญ่
บอก มันโทรมาบอก
หมอ ถามเบิงเพราะเมื่อวานคอมเมนต์อยู่
ตรงนี้ก่อน ผู้ใด ว่ากายก่อนกายผู้ใดมันผม ผู้ใดบ้านในหนึ่งเขานะ
โอ้บาทนี้ไหมสามสี่ เอามาห้าบาทสามสี่ มาสามสี่ อ่ะถูกอยู่ครับ สองสาม
โอ้ไล่สนแล้วว่าเก่ง โคตรต่อ
น้ำล้นคูห้วยมาแล้วครับ
อ้อมน้ำแล้วก็ยก
มาเบิ่งยายตุนเรานี่ ยายตุนโชว์ปลาดูนี่
อ้อมน้ำแล้วก็ยก
โอ้
มันค่อยยกยกหลัง
ล้นห้วยล้นหองหมดแล้วครับ ลง คนลงมายกกระดูกกันเต็ม โน่นคุณยายนุกี้นั่งอยู่นู่น นี่ครับนี่คุณยายตุน
เอายกให้
เอายกไหมคุณยาย
แม่
ยก นี่ อันนั้นเราไม่มีปลาเก็บเฉยเก็บปลาเฉย มาเยตุนยกวันนี้ อ่าฝั่งนี้มีสี่คนครับของยายกีนั่นเห็นไหมเราเก็บปลาอีกแล้ว ของยายกีเราเก็บปลาอีกแล้วนะครับนั่น ของยายตุน นี่ ดูของคุณยายบาง นะคุณยายบางก็ถือเห็นไหมครับ อืม คุณยายบางเราก็ถือ น้ำล้นห้วยล้นหองหมดแล้ว อืม นี่อันนี้แม่พี่โจครับลงมายืนลงทุนลงมายืนในน้ำเลยนี่แม่พี่โจนี่ เห็นไหมครับสวดยอดเลยแม่พี่โจนี่ น้ำล้นออกตาดตาดอยู่ นะ น้ำล้นคูห้วย
แล้วยังยกทำไหนล่ะไปจะกี่การนี่นะ
ยกแล้ว
มีป่าบ่บุน้ำหลายหลายก็ได้
โอ้
หลายแต่น้ำบุป่าบ่มี บ่มีนะ เต้านี่ก็คือส่งไข่ก็มีอยู่บัดละสามบัดละสี่อยู่
คุณยายเราถือดีได้ทำนี่ อ๋อจะหลุดไหมจะหลุดไหม อืม ตุน บาง นั่น
มันหลายด่างหลายมันเลยหนีกัน
ครอบครัวสุขสันต์จริงๆมานี่ อืม แม่น้องบอกลูกพี่ผมตกน้ำวะ
พวกหลายเขาว่าเป็นซักซ่า
อาถือกี่ได้ครับนะ
ของกูตัวหาน่ะ จ้าแม่ตัว ตัวกะละ
ครับถ่ายครอบครัวสุขสันต์ก่อนเปลี่ยนกระดุ้งกันอยู่กันสองคนแม่ลูกนั่น เอา
มาหาคนกับสิเฮ็ดทั้งหาคนล่ะ
อืมครอบครัวสุขสันต์
กูละอุกอัง
เอา เอา มวนแน่นอนนี่เนาะ อ๋อ ดูผู้สามีนั่นเนียน
ได้ตุน
อ๋อผู้สามีอ๋ออันนั้นแม่กับลูก อ๋อคุณยายบางได้ป่า อ๋อครอบครัวสุขสันต์วันนี้
กูสิได้โยกบ่น้อมื้อนี่
อ๋อ
เดี๋ยวเบิ่งโคกกลางกระดุ้งนี่ อะไร
อืมถือบาทสองบาทสามเลย
ละห้องใส่เมียเพิ่นว่าเขาย่างมานำกันยังมาห้องใส่เมียเขาอยู่กันเพิ่นจม หาตับเอ้ยไปใส่เตรียมบุญบ่ลืมนะคำนี้สนุก
โอ้ปลาอะไรนะยายโอ้ปลาขาวใหญ่
ปลาคุยลามไง
โอ้เต็มมือเลยบัดเนี่ยเต็มไม้เต็มมือเลยบัดเนี่ยบาทนี้สองสามคนนี้ โอ้ ฮะ เมื่อใด บอบอบอสะมือนี้พัก
โอ้ฝนตกป่านนี้สิไปเก็บเห็ดก็ไปซะเข้าไป
กำลังออกเนี่ยเห็นละโง่เมื่อวานพ่อบอกออฟเราได้มันตั้งหลาย
ขายแล้ว
โอ้โอ้อะไรเงี้ยล่ะโอ้ปลาคอน้อย
อืม
โอ้ปลาคอเยอะปลาคอเยอะ โอ้บาทนี้แม่ปลาคอเยอะโอ้บาทนี้
โอ้ปลาคอ
โอ้ปลาคอเยอะสามโตสี่โตวุ่น
สามตัวเจ๊
โอ้ปลาคอเยอะแล้วแม่
โอ้มันน้ำ ไปได้บ่เนาะนี่เนาะ
โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ อ๋อปลาคอเยอะ สุดยอดเลยเนี่ยนี่นี่ นี่
เงินมาบ่ได้ปฏิอยากหนีอีกนี่เนี่ย
โอ้
พอจะซ้ำ
ปลาคออีกแล้วปลาคออีกแล้วปลาคออีกแล้ว
ไปอยู่ข้างใต้
โอ้ ระบาดเมื่อกี้นะเออ มาสี่บาทห้าอยู่
โอ้นี่เด้ปลากระดี
โอ้โอ้สองสามเอา
ปลากระดี
เอา ดงเด้งดงเด้งดี
ปลากระดีใหญ่
อ๋อปลากระดีก็เอา
ปลาล่า
น้าตรงฝั่งบ้านทีวีมันโตลงบึ้มบึ้มบึ้มอยู่เลยสองมือแล้วสนุก
เห็นข้างนอกเนาะ โอ้ของก็ได้
ปลาขยงใหญ่มาแล้วว่าสันเดย์ยายมวนว่า
ถ้าได้
ของยายปลาขาว
ถ้าได้ดูดอกปลาขะแยง ตึกเดียว
เดี๋ยวก็มันหลอดังแล้วลูกเก็บไหล
โอ๊ย มันอัน คือม่วนเด้อปลาข้อน้อย โอ้มีข้างนอกนะ
<laughs> ดิ่งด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 ง
โอ้ยหลอดออกแล้ว
ดิ่งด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 ง
ปลาข้อน้อย
เต็งหัวไว้
หลอดออก